ปลูกสามอย่างใช้ได้สี่อย่างพอหลวงชี้ทางสว่างไสวัยปลูกสามอย่างใช้ได้สี่อย่างพอหลวงชี้ทางพี่น้องเกษตรกรไทย ต้นไม้คือลมหายใจ ต้นไม้ให้ชีวิต เริ่มธนาคารต้นไม้คือธนาคารต้นไม้เพื่อธนาคารต้นไม้ เริ่มธนาคารต้นไม้เพื่อธนาคารต้นไม้ปลูกไว้ในแผ่นดิน ต้นไม้ให้ทุกสิ่ง นั่นคือเรื่องจริงที่มีมานาน ชีวิตคนเราผูกพัน
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว
อเนกอนาคามหา
หัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สุคนนะครับผม ช่วงรายการคนกับป่าครับมาพบพ่อพี่น้องคือเก่าคือหลังครับ เช่นเก่าเหมือนเคย
ช่วยกัน
พบพ่อทาง ช่วงรายการนี้นะครับ ก็มีสาระดีๆที่มาฝากพี่น้องคือเก่า วันนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งนาครับทุ่งนาที่ แถวนี้เอิ่นหนองขุนโล่งนะครับหนองขุนโล่งที่เป็นพื้นนาที่ปีกายน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วก็เลยบริวารเขาครับปีนี้ จัดไหมครับจัดไหมจัดเต็ม เอาของมาวานเลยนะครับวานตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ ปีกายหันเดือนนี้ฝนตกหนักครับ แต่ปีนี้เพิ่งตกเพิ่งครั้งแรกแต่ว่าได้ไถไว้ก่อนแน่แล้ว ตั้งแต่เกี่ยวตั้งแต่ฤดูกาลเกี่ยวข้าวจบนะครับแต่พื้นที่สองงานนี่บริบริวานเขานะครับก็เลยต้องวานไว้ปีนี้ เพื่อเป็นการ ทันเหตุการณ์ครับทันเหตุการณ์เพราะหน้าพื้นนี้มันลึกนะครับเพราะดันขึ้นมาเห็ดปลูกต้นไม้นะครับดันขึ้นมาเป็นถนน เลยปลูกต้นไม้ เพื่อลดพื้นที่ในการทำนานะครับ การเห็นหน้าบ่แม่นว่า เสร็จง่ายๆนะครับการลงทุนหลาย ลงทุนหลายครับเพราะว่าตั้งแต่ไถ วาน ไถดะไถวานนะครับ ปุ๋ยค่าพันธุ์ข้าว หลายอย่างนะครับ ลงทุนหลายแห่งนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ วิถีการดำรงชีวิต การพฤติกรรมการเฮ็ดนะครับ เปลี่ยนมาเป็นขนาดใหญ่ๆนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ กับบ่ทันใหญ่นะครับต้นไม้ยังแนมเห็นกระปดกระแปดนะครับน้อยๆที่เห็นแน่กับตรงนี้นะครับ มองทางถนนเป็นอุโมงค์นะครับ อนาคต จากหน้าเคยเฮ็ดอยู่ประมาณสิบ สี่สิบห้าไร่นะครับสิบห้าไร่นะครับ แล้วอยู่หกไร่ครับตอนนี้ ลดพื้นที่ลงเพื่อ ลดต้นทุนในการเฮ็ดนานะครับเพราะเฮ็ดนาซุมื้อนี้เฮ็ดเพื่อขายบ่ได้กำไรนะครับเนาะ คันมีคันมีรถไถเจ้าของหรือมีรถเกี่ยวเจ้าของอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เลยลดต้นทุนในการ เอ่อ เฮ็ดนาลงโดยการดันข้างหน้าให้มันกว้างดัน ดินขึ้นให้เป็นสูงเพื่อปลูกต้นไม้นะครับฝั่งนั้นก็ปลูกคือกันนะครับ ปลูกซ่อมไปทุกปีครับผมเพราะว่ามันตายแน่ยังแน่ก็ซ่อม ทีนี้ในโครงการ เฮ็ดนาปีนี้ก็เลยประหยัดต้นทุนลง ก็หว่านนะครับหว่านเอาคือเก่า เฮ็ดนาเพื่อกินครับบ่แม่นเฮ็ดนาเพื่อขายผลผลิตนะครับเนาะ มันเหลือกินจังขายครับผม นี่ครับที่เห็นเพิ่นผูก เอ่อ ผูกลวดไว้นี่นะครับ ตีเบอร์ไว้เลยเรียบร้อยนะครับต้นไม้ ตอนนี้เพิ่นเข้าโครงการแล้วนะครับนี่เข้าโครงการรวมการซื้อขายคาร์บอนเครดิตแล้วนะครับนี่ เข้าโครงการเรียบร้อยนะครับ ต้นไม้ในบริเวณนี้พื้นที่นี้นะครับเข้าโครงการเรียบร้อย แต่อยู่รอแค่องค์การเรือนกระจกหรือว่าทางธกสมาตรวจ ตรวจสอบอีกที่หนึ่งนะครับ ว่าผ่านบ่นะครับ เลยเดี๋ยวเมื่อวานเข้าไว้ก่อน วานเฮ็ดหน้าไว้ก่อน แม่ยังดอกวานซากันนี่เดี๋ยวเมียด่า <laughs> เมียด่าพอยังครับปีกายมาดูดน้ำจนเมื่อยครับดูดน้ำจนเมื่อยจน แบบว่าที่แบบว่า บ่มีเวลาพักผ่อนเลยครับก็บ่ได้เข้านะครับบ่ได้หว่านน้ำพื้นนี้ครับบ่ได้หว่านหว่านอีกพื้นหนึ่ง นี่เป็นโครงการหว่านเข้า หน้าแล้งให้มันทันกับฤดูกาลครับเขาว่านแล้วครับทั้งนั้นแต่บางคนเขายังบ่ทันถอนมันขึ้นนะครับ เป็นนาปังนะครับมันมันมันปีนะครับเอ้ย เป็นมันปังครับมันหนังเรา หลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ เขาเจ้าก็ได้พอได้นะครับขัดขยัน อดทนนะครับต่อแดดเป็นนี่แดดคักครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ตายไปหลายต้นนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นไม้ที่มันตาย <coughs> แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เขารวมโครงการเรียบร้อยนะครับแต่ว่า มันก็สิฟื้นอยู่มั้งผมว่าเพราะว่ามันบ่ทัน เอ่อแห้งสนิทนะครับเพราะว่ามันฝนตกใส่เมื่อสองมื้อที่แล้วนะครับ คงสิฟื้นขึ้นทันครับโครงการนะครับ กำลังแทงยอดครับนี่เป็นต้นสะเดานะครับต้นสะเดาเทียม เราสะเดาเทียมนะครับผมสะเดาช้าง ต้นไม้กำลังแตก ใบแตกหนอขึ้นแล้วครับเต็มอยู่นี่ นี่ต้นแดงนะครับต้นแดงกำลังแตกยอดถอดยอดขี้เล็กนะครับได้หมดครับ ต้นสักต้นนี้ก็รู้สึกว่าสิใหญ่กว่าหมู่นะครับเพราะปลูกมาสามปี สองปีสามปีนะครับบริเวณนี้ ใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็เป็นต้นไม้เล็กๆนะครับตอนนี้เป็นการ ขุดคลองนะครับเป็นคลอง คลองมาจากการเก็บกักน้ำทั้งพุ่นนะครับ ขุดคลอง ไหลในหน้าคือลงมาอยู่หน้าลงมาในหน้าอันเจ้าของนะครับเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใส่ คลองนี่เพิ่งขุดนะครับ ก็ให้รถไมคโครขุดไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับพันกว่าบาท ให้เป็นคลองไว้เพื่อเก็บกักน้ำแล้วก็สองเป็นลำเลียงน้ำนะครับคลองลำเลียงน้ำผ่านท่อนี่ครับ ทะลุไปฝั่งพูนครับ พอหน้าพื้นนี่เป็นหน้าที่ขวาง ขวางทางน้ำนะครับก็ต้องจัดการให้เขาเจ้า ให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อบ่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันน้ำ เลยได้ขุดคลองไว้ เพื่อใส่ซอยน้ำเพื่อเก็บน้ำทุกเม็ดน้ำฝนลงมาครับแต่ฝนเพิ่งตกเทื่อแรกครับบ่ทันมีน้ำขังนะครับมือเบิ่งแล้ว จะได้ปลูกต้นไม้เสริมต้นนี้ครับมงที่ไมโครเหยียบถึงแน่ยังแน่นะครับเนาะ เพราะว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้ต้องจัดการนะครับต้องมาปลูกต้นไม้เสริมบริเวณที่ขุดไว้นี่ ลดพื้นที่การทำนาลงไปนะครับแต่ว่าเฮ็ดอย่างอื่นได้ปลูกผักปลูกมีได้นะครับมีน้ำมา เดี๋ยวปีนี้จะเอาพร้าวกับมะม่วงมาปลูกไว้นะครับเพื่อเป็น ได้กินได้อยากน้ำ ครับเขาเรื่องเขาประเด็นนะครับเนาะมื้อนี้ การทำนาเฮ็ดแบบหน้าแบบลดต้นทุน นะครับ ทุนแล้วก็เป็นการทำนาแบบให้ทันฤดูกาล ฟังนี่บ่ทันได้ไถครับปีนี้มื้อนี้ว่าสิไถพร้อมกันว่าฟังเมื่อกี้นี้ มันลึกกว่านะครับลึกแห้ง ก็เลยต้องหว่านก่อน ตัวนี้เป็นแป้งหน้า เป็นแป้ง คะน้าทองคำหนองคุโล่งนะครับตามสื่อสวนที่ผมตั้งไว้อยู่ในเครือข่ายของวสันต์ดาวเทียมนะครับ ผมได้เจตนาหรือตั้งใจให้ปลูกเป็นไม้ ไม้คุล้อมผสมกับไม้ป่านะครับเนาะ ไม้ป่าก็คือพวกนี้ครับพวกต้นพะยอมนี่ครับต้นพะยอมต้นอีลำ นี่ครับอีลำพะยอมก็เป็นไม้ล้อมได้นะครับเมื่อวานเมื่อก่อนผมไปเที่ยวอยู่แถวจันทน์ เห็นเขาไปไว้ในปั๊มน้ำมันต้นใหญ่ๆครับถามเขาเจ้าว่าประมาณต้นละสามหมื่นถึงห้าหมื่นนะครับบางต้น บางต้นก็เกือบหกหมื่นนะครับ พะยอมแต่บ่แม่นต้นขนาดนี้นะครับเป็นต้นใหญ่ ในซ้ำ คนโอบหนึ่งนะครับประมาณหนาสิบ
ถึงสิบห้านิ้วนะครับผม
ตัดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ ผักเม็กครับผักเม็กก็เห็นเขาเจ้าไปล้อมขายอยู่แถว พวกครับบ้านหน้าเอาบ้านรีสอร์ทพวกยังไฮไลท์นะครับต้นผักเม็กนี่หรือเสม็ดแดงนะครับ แต่บางต้นก็ตายแน่นะครับตาย ตายเหี่ยวลงนี่คือต้นตะเคียนนะครับที่ปลูกเอามายังยืน ปีนี้แรงแห้งจน ตายใบเลยครับใบหล่นหมด แต่ว่าคือสิบเป็นอย่างเดียวก็ฟื้นขึ้นมาครับนี่เสม็ด ผักเม็กนี่ครับก็เดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นใหม่นะครับถึงน้ำแล้วถือฝนล้นฝนหนึ่งแล้ว แต่ต้นใหญ่ๆบ่แน่ใจนะครับมันสิฟื้นบ่นะครับตะเคียนนี่ แห้งแรงแห้ง สุดยอดสี่สิบองศาทะลุ เป่าไปเลยครับ เป็นการปลูกใหม่ผสมผสานนะครับเป็นแปลงปลูกที่เจตนาตั้งใจให้เป็นแปลง คือสีใต้นะครับตัวนี้ เป็นแปลงปลูกที่ว่า ไม้ผสมผสานระหว่างไม้ล้อมไม้ขุดล้อมกับไม้ป่าไม้ยางยืนนะครับ นี่ต้นแป้นเก้านะครับหรือต้นมันป่าต้นตำเสาอะไรแต่เอื่นนะครับแล้วแต่ภาคใด ถิ่นใดเอื่นจังไดนะครับตัวนี้ก็คือสิรอดอยู่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับการเข้าโครงการนะครับโครงการนี้การเป็นแปลงปลูกไม้ปลูก ปลูกเป็นไม้ขุดล้อมนะครับก็มีโครงการ ซื้อขายคาร์บอนเครดิตเข้ามากอะ น่าคิดนะครับน่าคิดว่าเฮา สิซื้อขายกันจังไดหรือสิรักษาดูแลต้นไม้จังไดนะครับ แต่ตามที่ผมศึกษามานะครับกับหน่วยงานธกสเพิ่นบอกว่า ต้นไม้ที่ปลูกในพื้นที่ที่จะเข้าโครงการนะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกสมมติว่าร้อยต้นนะครับเนาะสมมติร้อยต้นนี้ ห้ามหายเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือห้ามปลูกเพิ่มเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า ต้นไม้ที่เฮาขุดล้อมนี่นะครับออกไปร้อยต้นให้ขุดได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือสิบห้าต้น แล้วก็ปลูกเพิ่มได้นะครับบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบห้าต้นคือกัน เพราะฉะนั้นไม้ขุดล้อมนะครับก็ ก็บ่ได้ว่าขุดปลูกปีหนึ่งขุดล้อมได้เลยนะครับ สองปีถึงสามปีครับเมื่อต้นนี้นี่ครับต้นนี้ก็เกือบต้นนี้สองปีนะครับสองปีเกือบสามปีแล้วนะครับ แต่ต้นยังน้อยก็ไม่บ่สามารถขุดล้อมไปขายได้ราคานะครับ ได้ก็ราคาถูกนะครับเนาะ นี่ครับเป็นไม้ขุดล้อมแล้วก็ไม้ป่าผสมกัน ร้อยต้นขายได้เมื่อขุดได้ประมาณสิบห้าต้นนะครับสิบห้าต้น หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขุดไปล้อมขายได้นะครับ นี่ไม้กระโดน กระโดนป่าครับปลูกไว้เพื่อขุดล้อมเพื่อกันนะครับเนาะแต่ว่าบางเทื่อสิปลูกไว้ทำพันธุ์ทำแนว หรือว่าเป็นแนวสืบทอดต่อไปนะครับ ไม้มันป่าพวกนี้ เมื่อขุดออกไปแล้วสิบห้าต้นเราต้องปลูกแทนนะครับแทนไว้อีกสิบห้าต้นหรือปลูกไว้หลายกว่านั้นก็ได้ครับ ปลูกไว้เป็นร้อยต้นก็ได้ครับแต่ว่าเขาโครงการได้แค่ สมมุติว่าเราลงโครงการไว้ร้อยต้นนะครับร้อยต้นต่อแป้งนี่ เมื่อเขาโครงการได้แค่ร้อยต้นนะครับปีนี้ ในรอบหนึ่งนะครับในรอบหนึ่ง รอบถัดไปเราขอเพิ่มได้นะครับเพิ่มรอบถัดไปอาจจะเป็นสองปีเท่านึงนะครับหรือปีกว่าๆหรือสามปีเท่านึงนะครับในรอบขาย แล้วแต่ ผู้ ผู้ดำเนินโครงการนะครับสิพาเฮ็ดจังไดนะครับก็คือในการคือกันเป็นของ ผู้ดำเนินการก็เป็นธกสนะครับเป็นสำนักงานธกสเป็นคนเฮ็ด อ่าพวกผมก็เป็นผู้ ผู้เจ้าของโครงการเนาะว่าง่ายๆ ก็เลยได้ศึกษากับเพื่อนมาเพื่อนก็บอกวิธีการมานะครับก็คือต้นไม้ขุดล้อมนี่คือขุดออกได้ แต่ต้องปลูกเพิ่มนะครับปลูกเสริมไปเรื่อย ว่าเฮาสิถาแต่ขายคาร์บอนหรือว่าสิถาแต่ เฮ็ดนาหรือสิถาแต่ไม้ขุดล้อมก็บ่ไหวนะครับต้องเฮ็ดไปให้คู่ควบคู่กันไปแล้วก็มีทางออกมีแนวทาง จากหน่วยงานต่างๆนะครับที่ให้ความรู้หรือข้อมูลมานะครับก็มาบอกต่อ สู่พี่น้องฟังนะครับผม อ่ะเราได้รับความรู้ไปแน่นะจากธกสแน่ก็มาบอกพี่น้องนะครับเนาะเผื่อบางคนบ่ทันรู้นะครับว่าไม้ขุดล้อมสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้บ่นะครับ สามารถร่วมโครงการได้บ่สิ นี่ครับต้นพะยอม สองปีกับสามปีครับมีมดแดงมาอยู่แล้วนี่นี่มดแดง ก็ นอกข้างหน้าพ่อก็สิได้ขายนะครับผมขายคือกันไม้พะยอมแล้วไม้ที่ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจพ่อก็ปลูกไว้แซมไว้นะครับข้างๆ ห้าเมตรต่อต้นหนึ่งนะครับ ห้าเมตรต่อต้นหนึ่งหมายถึงว่าไม้ป่าไม้ตะเคียนนี่ครับนี่ไม้ตะเคียนกับยางนา ห่างกันอยู่ห้าเมตรนะครับผมปลูกในพื้นที่ของผม ด้านด้านเป็นขนาดใหญ่ๆก็ปลูกเลยนะครับ ต้นตะเคียนต้นนี้นับหนึ่งนะครับนับไปอีกพูนครับต้นยางนาต้น ต้นนะครับ อีกห้าเมตรนะครับผมก็ปลูกไม้เสริมคือไม้ขุดล้อมนะครับ ต้นนี้บางต้นก็ใต้แน่แรงแห้งครับแรง ใต้ แล้วก็ปลูกไม้ต้นนี้เป็นต้นมะค่าแต้นะครับ มะค่าแต้นี่รู้สึกว่าบ่ทันมีผู้ใดขุดล้อมไปขายเนาะครับผมแน่ๆมึงบ่ค่อยมีแต่ว่าผมเห็นอยู่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังใหญ่ๆผมก็ไปเฮ็ดจานดาวเทียมนะครับไปติดแอร์ก็เจ้า ว่ามะค่าแต้ผมก็ไปเบิ่งโอ้เขาล้อมได้ครับเพิ่งเห็นต้นแรกนะครับในชีวิตของผมที่เคยเห็นไม้ขุดล้อม ต้นนี้ก็สองปีกว่าคือครับสองปีก็ได้ส่ำนี้นะครับมะค่าแต้ ก็เป็น ได้สองต้นสามต้นครับต้นนั้นก็ต้องปลูกเสริมนะครับต้นนี้ ต้นนี้ต้องมาปลูกเพิ่มครับปลูกเสริมปีนี้นะครับอาจจะเป็น ไม้ล้อมนะครับเป็นเป็นไม้ล้อมคือเก่าแต่จะเป็นแบบไม้อิหยังบ่ฮู้นะครับถ้าเบิ่งก่อนนะครับ แต่ว่าต้นที่ลงไว้ก็คือต้นที่ยั่งนะครับที่ปีลงเป็นการซื้อขายคาร์บอนเครดิตนะครับแต่ต้นนี้ผมก็ บ่ได้ลงไว้นะครับมันตายแล้วก็ ปลูกเพิ่มจะค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ ตอนนี้มีแนวทางให้คิดให้ออกอยู่นะครับ ก็ขุดล้อมไปสามต้นสมมติสมมติขุดล้อมสามต้นนี่นะครับ ต้นที่หนึ่งที่มันตายเนาะ อันนั้นต้นตะเคียนนี่ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามภายในหาเมตรนี่มันได้ขุดล้อมได้ได้สามต้นนะครับเนาะ ก็ขุด ต้นละปีก็ได้นะครับเนาะต้นละปีต้นละปีไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างดูแลและบำรุงอยู่ก็ขุดล้อมบ่ทันได้นะครับ ก็รออีกจักปีสองปีหรือห้าปีนะครับแล้วแต่อายุ นั่นแหละผมก็เลยว่าผมก็เลยว่าคิดว่าการขุดล้อมใหม่กับการปลูกใหม่เสริมไว้ ในข้างหน้าบ่เสียหายนะครับเนาะบ่เสียหาย ดีกว่าเฮ็ดนาซื่อๆนะครับเฮ็ดนาก็ถึกแล้งแน่ฝนแน่ ราคาก็ตั้งเองบ่ได้ ต้นไม้ป่าของเฮานี่ครับที่ขุดล้อมนี่หรือเฮ็ดไม้ขุดล้อมเฮาตั้งราคาได้นะครับบ่พอใจขายเฮาก็อย่าขายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในงานน้ำของเฮา บ่ต้องไปเดือดร้อนหยังครับต้นนี้งามแฮงครับ อันป่าต้นนี้บ่ เบิ่งๆแล้วก็สูงสองเมตรแล้วนะครับ คิดว่าเม็ดละพัน คิดไว้นะผมคิดว่าเม็ดละพัน มีคนซื้อสองพันผมก็สิขายสินะถ้าบ่มีคนซื้อผมก็เอาไว้ก่อนปีหน้าอาจจะได้ สามพันจังซี่นะครับเป็นไม้พุ่มทรงงามนะครับ ก็แล้วแต่มันสิขายครับบ่เดือดร้อนอย่าขายนะครับ คือเป็นการตั้งราคาเจ้าของเองแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ ยานะครับ แบบประหยัดประหยัดนี่ต้นสะเดาต้นนี้ก็เป็นไม้ ไม้ไว้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนนะครับเนาะ ไม้ป่าไม้ยืนไม้ยืนต้นไม้ยั่งยืนนะครับ มาจิกน้ำตรงนี้ก็แม่นนะครับจิกน้ำถัดมาก็เป็นยางหน้าก็ไม่ยางยื่นนะครับปลูกผสมผสานกัน ฝั่งนี้คือกันครับนี่ สะเดาโอเป็นสะเดาเทียมครับ สะเดาเทียมนี่ขุดล้อมได้นะครับแต่บ่ค่อยมีคนนิยมนะครับ เป็นต้นไม้เอาไว้แต่ใส่ซอยก็ได้นะครับ มามันป่าคือเก่าเป็นยางหน้านะครับผม นี่เป็นความคิดแนวคิดแนวทางคิดนะครับแล้วก็เป็นการปลูกผสมผสานที่มะฮงบ่ต้องไป เห็นอย่างหลายนะครับปลูกไว้ซื่อๆในด้านหน้าด้านดินขึ้นมานะครับ ก็เลย ได้เฮ็ดไว้เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นใบแห้งๆเหี่ยวๆนี่ครับเป็นการ เพิ่นตัดสางต้นเก่าออกนะครับก็คือไม้อยู่ในแดนหน้านะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเพิ่นบ่ได้ ถามไทยผมดอก ผมก็ว่าดีกันเพิ่นตัดออกผมสิได้ปลูกใหม่ ผมจะปลูกฝั่งเจ้าของนะครับตอนนั้นเป็นแดนหน้านะครับเป็นแดนหน้า เพิ่นตัดออกมีไม้ประดู่ไม้กระถินเทพานะครับแล้วแล้วต้นไม้ต้นสะแบงนี่เพิ่น เพิ่นเสียไว้ให้หรือบ่บ่ฮู้นะครับก็เพิ่นเอาไว้ให้ผมผมก็สิจงไว้เนี่ยบ่ตัดนะครับ ไม้ประดู่อีกต้นนึงนิดหน่อยนะครับ ไม้ในแดนหน้าก็บ่มีการถกเถียงกันครับแล้วแต่เพิ่นเพราะว่าแต่ก่อนนั่นเพิ่นเป็นเป็นสาใหญ่ครับสาหลวง เพิ่นถมสาเพื่อเฮ็ดนานะครับแต่ผมนั่นขุดสาเพื่อเฮ็ดอย่างอื่น ก็เลยรวมกันมันอาจสิเปลี่ยนเปลี่ยนกันแน่นะครับเนาะ ขัดกันแน่กันเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องต้นไม้ก็บ่มีปัญหาครับแล้วแล้วแต่เพิ่นสิตัด เพราะว่าเป็นขอบขอบสาเก่าเพิ่นนะครับ ครับพี่น้อง มีสายสายเขียวทุกท่านนะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับ กับช่องรายการคนกับป่า วสันดาวเทียมนะครับ เป็นช่องรายการในช่องน้อยๆนะครับ คนติดตาม สามพัน กว่าคน ก็คลิปบางคลิปก็มีสาระบางคลิปก็บ่มีสาระนะครับก็ขอบคุณที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ กดคอมเมนต์มาแน่นะครับเด้อมีความคิดเห็นต่างๆใดๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปทำคลิปสร้างคลิปขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่ง บางเทื่อก็พี่น้องฮู้แล้วบางเทื่อก็ยังบ่ทันฮู้นะครับครับ เพื่อคนฮู้บ่ฮู้นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้นไม้ ให้ทุกสิ่ง นั่นคือเรื่องจริงที่มีมานาน ชีวิตคนเราผูกพัน อเนกอนันต์ค่ามหาศาลกล้าน้อยรอดินโอบคลุมจากสองมือของเรานั้น มาเร็วมาเร็วมาช่วยกัน ช่วยกันเพื่อโลกใบนี้ เริ่มธนาคารต้นไม้เพื่อธนาคารต้นไม้ปลูกไว้ในแผ่นดิน เริ่มธนาคารต้นไม้เพื่อธนาคารต้นไม้ปลูกไว้ในแผ่นดิน